สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของการแสดงพื้นเมืองภาคต่างๆ นะคะ การแสดงพื้นเมืองภาคเหนือ ภาคอีสานนะคะ หรือว่าเราเรียกว่าตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง แล้วก็ภาคใต้นะคะ การแสดงพื้นเมืองทั้งสี่ภาคเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะคะ ด้วยเงื่อนไขของสภาพภูมิศาสตร์ ประเพณี ศาสนา ความเชื่อและค่านิยมนะคะ เราจะเห็นว่ามีความแตกต่างกันทั้งสี่ภาคนะคะ สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมการแสดงของแต่ละภาคซึ่งแตกต่างกันนะคะ ถ้าเรียนมองเห็นชัดๆเนี่ยดูง่ายๆเลยเหมือนกับทางภาคเหนือ เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการฟ้อนนะคะ รูปแบบการแต่งกายของทางภาคเหนือ เอาที่เด่นๆเลยเราก็จะนึกถึงประเทศพม่า เนื่องจากภูมิศาสตร์เราติดกับประเทศพม่านะคะ พอภาคอีสานรูปแบบการแต่งกายก็จะคล้ายๆกันกับประเทศลาว พอภูมิศาสตร์ของเราเป็นไงคะอ่าติดกับประเทศลาวนะคะ ก็มีการถ่ายถ่ายโอนนะคะ วัฒนธรรมไหลกันนะคะ ระหว่างอีสานกับประเทศลาวนะคะ รูปแบบการแต่งกายก็เลยมีท่ามวยด้านข้าง นุ่งผ้าถุงหยักรั้งขึ้นมาอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ ส่วนภาคกลางก็จะฉายถึงความเป็นไทย เราจะนึกถึงเพลงกองยาวนะคะ เพลงเหย เพลงฉ่อย ลิเกรำไทยสวยๆนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ พอเป็นวัฒนธรรมของทางภาคใต้นะคะ วัฒนธรรมของส่วนภาคใต้เราก็จะเห็นว่ารูปแบบการละเล่นนี่จะมีสองส่วนนะคะ ก็คือใต้ตอนบนกับใต้ตอนล่างนะคะ ใต้ตอนบนหนูจะเห็นชัดก็คือเราจะนึกถึงภาคใต้ปั๊บเราจะนึกถึงโนราหนังตะลุงเพลงบอกถูกไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นวัฒนธรรมที่เป็นต้นต้นขั้วต้นข้างบนส่วนบนของภาคใต้ตอนบนเลยนะคะ พอลงมาตอนล่างนะคะ แถวนาราปัตตานียะลาธิวาสนาราธิวาสนะคะยะลานะคะ เหล่านี้วัฒนธรรมก็จะติดไปทางมาเลเซียนะคะ รูปแบบการแต่งกายการละเล่นเครื่องดนตรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธรรมลินรัมมนาไวโอลินเหล่านี้เป็นต้นนะคะ การแต่งกายก็คล้ายๆกันกับประเทศมาเลเซียนะคะ เราเรียกว่าวัฒนธรรมไหลแล้วก็แลกเปลี่ยนสลับกันนะคะ รูปแบบการเล่นพอภาคใต้ตอนล่างนักเรียนก็จะนึกถึงรองแงงนะคะ เพราะว่ามีการต้อนรับอาคันตุกะพิเศษนะคะ แขกบ้านแขกเมืองจากมาเลเซียจากไทยเข้าสู่มาเลเซียมาเลเซียเข้าไทยอย่างนี้เป็นต้นค่ะ เมื่อกี้เราไตเติ้ลกันไปแล้วเรื่องของการแสดงพื้นเมืองสี่ภาคนะคะ ทีนี้เรามาว่าด้วยเรื่องของ เนื้อหาที่ครูจะบอกว่าเอกลักษณ์ของแต่ละภาคนั้นมีความแตกต่างกันไปนะคะ ทั้งรูปแบบของการแสดงพื้นเมืองนะคะ แล้วก็ ปัจจัยหลายประการนะคะ ปัจจัยแรกข้อหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเรื่องของสภาพภูมิศาสตร์นะคะ อิทธิพลต่อการสืบทอดวัฒนธรรมท้องถิ่น วัฒนธรรมท้องถิ่นแต่ละภาค เนื่องจากอดีตนะคะ การคมนาคมติดต่อภาคกลาง ค่อนข้างยากลำบากนะคะในภูมิภาคต่างๆที่ห่างไกลวัฒนธรรมนะคะประเทศใกล้เคียงกันเช่นภาคเหนือก็จัดว่าเป็นภาคที่มีภูเขา ป่าลุ่มน้ำต่างๆมากมายนะคะประชากรส่วนใหญ่ก็อาศัยอยู่เกือบทุกพื้นที่นะคะอย่างพื้นที่สูงๆนะคะแล้วก็เป็นที่อยู่ของชาวเขานะคะส่วนที่ราบก็จะมีคนไทยอาศัยอยู่ตามที่ต่างๆเป็นเหตุให้ภาคเหนือได้รับอิทธิพล ผสมผสานไทยใหญ่ไทยน้อยเงี้ยวพม่านะคะเป็นชาวเผ่าต่างๆนะคะอันนี้ยกตัวอย่างสภาพภูมิศาสตร์นะคะส่วนประเพณีนะคะประเพณีก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดการละเล่นการแสดงพื้นเมืองขึ้นได้นะคะเพราะว่าแต่ละชาติเนี่ยก็จะมีภาษาไม่เหมือนกันนะคะแต่ละภาคก็เช่นเดียวกันขนบธรรมเนียมประเพณีแบบแผนของตนเองดังนั้นก็จะมีพื้นเมืองของแต่ละท้องถิ่นที่แตกต่างกันไปนะคะสมมุติว่าทางภาคเหนือนะคะเราจะเห็นว่ามีการฟ้อนเงี้ยวอย่างนี้นะคะก็มีประเพณีที่มีความเชื่อในการไหว้บวงสรวงบูชาต่างๆนะคะฟ้อนเงี้ยวนี่เป็นเรื่องของเสริมสร้างเรื่องของสิริมงคลนะคะหรือว่ายกตัวอย่างอีสานอีสานก็จะมีการละเล่นเช่นมีการละเล่นบั้งไฟนะคะก็มีเซิงบั้งไฟเกิดขึ้นมานะคะเนื่องจากอิทธิพลของการดำเนินชีวิตนะคะหรือว่าเกี่ยวกับอาชีพนะคะเช่นเซิงแหย่ไข่มดแดงนะคะเซิงตั๊กแตนตำข้าวนะคะเนื่องจากเป็นอาหารของเขาทางโน้นนะคะเซิงกระติบเนื่องจากคนทางภาคอีสานนี้ทานข้าวเหนียวเป็นส่วนใหญ่นะคะพอมาเป็นภาคกลางนะคะภาคกลางก็จะเป็นภาคที่มีการทำนามากที่สุดฤดูเก็บเกี่ยวต่างๆก็จะมีมีการเกี่ยวข้าวนะคะก็มีร้องเพลงเต้นกำลำเคียวมีเพลงเยยนะคะหยอกเย้าหนุ่มสาวกันนะคะพอเป็นภาคใต้นะคะภาคใต้ก็มีประเพณีงานเดือนสิบก็จะมีรำต่างๆที่เกี่ยวเนื่องนะคะหรือว่าการใช้ชีวิตของคนภาคใต้เช่นมีการกรีดยางนะคะเป็นอาชีพหลักของคนทางภาคใต้ที่เป็นภาคเกษตรกรรมนะคะก็จะมีระบำกรีดยางนะคะมีเครื่องถมเยอะมากเลยภาคใต้โดยเฉพาะนครศรีธรรมราชก็มีระบำเครื่องถมนะคะมีลีลาชาชักลีลาชาชักเนี่ยเกิดจากการที่คนเนี่ยชอบกินน้ำชานะคะกันมากเลยนะคะทั้งภาคใต้ตอนล่างภาคภาคใต้ตอนบนนะคะกินกัน สนุกสนานนะคะแล้วก็เลยกลายเป็นรำลีลาชาชักขึ้นมานะคะหรือแม้กระทั่งหนังตะลุงนะคะก็มีคนนิยมดูหนังตะลุงกันเยอะก็มีการละเล่นนะคะแล้วก็มีการแสดงระบำหนังตะลุงเป็นต้นนะคะมีการแกะหนังก็มีระบำแกะหนังอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เราพูดในเรื่องของประเพณีนะคะต่อไปศาสนาก็มีความแตกต่างกันนะคะก็เกี่ยวเนื่องกับความเชื่อการละเล่นที่แตกต่างกันไปนะคะของแต่ละภาคนะคะส่วนความเชื่อนะคะก็ความผูกพันที่เกิดในรูปแบบของประเพณีต่างๆการเล่นต่างๆของแต่ละท้องถิ่นที่แตกต่างกันไป ข้อสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของค่านิยมนะคะ ค่านิยมเป็นปัจจัยหนึ่งสำคัญในการแสดงพื้นเมืองมากนะคะ ทั้งนี้เพราะค่านิยมเป็นสิ่งสำคัญพื้นฐานทำให้เข้าใจพฤติกรรมของบุคคล พฤติกรรมและการแสดงออกต่างๆของบุคคล ย่อมทำให้ขึ้นอยู่กับลักษณะค่านิยมที่เขามีอยู่นะคะ เช่น ค่านิยมเกี่ยวกับการศึกษา ความมั่นคง การทำบุญ ความสนุกสนาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความกตัญญูรู้คุณค่ะ อย่างนี้เป็นต้น
เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายเด็กๆ